สวัสดีครับ ผมเก่ง ธชยจาก The Voice Thailand ซีซั่น1ทีมโค้ชโจอี้บอยครับ
สวัสดีค่ะ ไข่มุกชิกิดาโลเองนะคะ
วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีสมัคร The Voice Thailand ซีซั่น5 แบบออนไลน์ครับ วิธีการก็คือเข้าไปที่ www.thevoicethailand.com แล้วกดปุ่มรับสมัคร Audition แล้วเลือกสมัครในแบบเดี่ยวหรือแบบคู่ครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ คุณจะได้เข้าไปในหน้าจอนะครับให้กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ ตลอดจนเรื่องราวในชีวิตทัศนคตินะครับ คุณสามารถกรอกในหน้านี้เนี่ยได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ เพื่อที่ทำให้ทีมงานของเราเนี่ยรู้ตัวตนของคุณมากขึ้นครับ
จากนั้นนะคะให้อัปโหลดภาพขนาดไม่เกิน1เมกะไบต์นะคะ คุณก็จะได้รูปพร้อมเลขประจำตัวนะคะ เพื่อเอาไปปริ้นเก็บเป็นความทรงจำได้เลยค่ะ
เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วนะครับ กดปุ่มรับสมัครเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้รับ username password แล้วก็ลิงก์ล็อกอินนะครับทางอีเมล เพื่อที่จะนำไปแก้ไขข้อมูลต่างๆ ได้ ถ้าหาไม่เจอให้เข้าไปใน junk mail ครับ เมื่อยืนยันตัวตนแล้วนะครับล็อกอินให้เรียบร้อย เข้าไปอัปโหลดวิดีโอของคุณได้ทันทีเลยครับ ซึ่งสามารถอัปโหลดได้ทั้งในคอมพิวเตอร์ หรือว่าโดยโทรศัพท์มือถือ
โดยการอัปโหลดคลิปนะคะ จะต้องอัปโหลดวิดีโอร้องสดนะคะ เห็นหน้าตัวเอง 1 นาทีนะคะ ขนาดไม่เกิน 100 เมกะไบต์นะคะ
ซึ่งต้องเป็นการร้องสดแบบไม่มี backing track นะครับ หรือใครอยากจะเล่นเครื่องดนตรีนะครับ ก็เล่นได้ 1 ชิ้นเท่านั้นครับ หากอยากกลับมาแก้ไขข้อมูลหรือเปลี่ยนคลิปนะครับ สามารถทำได้จนวันสุดท้ายที่รับสมัครนะครับ แต่คณะกรรมการจะพิจารณาจากคลิปวิดีโอที่ผู้สมัครอัปโหลดคลิปสุดท้ายเท่านั้นครับ
เพราะฉะนั้นก็ส่งคลิปที่ดีที่สุดและมั่นใจที่สุดมากันค่ะ อยากจะเชิญชวนนะคะทุกคนนะคะมาสมัคร The Voice Thailand Season 5 นะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
เพราะว่าวิธีการเนี่ยมันง่ายมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องเดินทางมานะครับ คุณอยู่บ้านคุณก็อัปโหลดวิดีโอได้นะครับ
มาสมัครกันเยอะๆนะคะ มาร่วมกันรุ้นว่าใครจะเป็น The Voice คนที่ 5 นะคะ มากันเยอะๆนะคะ
TrueMove Edge 4G Plus สนับสนุนการอัปโหลดคลิปให้ smooth รวดเร็ว ไม่ตกหล่น